สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาอยู่นอกสถานที่อีกแล้ว
ใช่ครับ
คนก็บอกว่าอยากให้เรามาลองแบบเยอะเกินเยอะจนแบบว่าไอ้ที่มาก็มาวะ
อืม ใช่แล้ว
ก็ต้องมาลองกันหน่อยนึงอะเรามาอยู่นี่เลยครับบะหมี่โหน่งนะครับผม
บะหมี่โหน่ง
บ้าบอคอแตกไม่มีใครห้ามใครอะจะแย่งกันเล่นด้วย
มุกเตรียมเลย
เออ <laughs> ผมบอกเลยวันนี้เรามาอยู่ที่ราชบุรีครับผมโพธาราม
โพธาราม
สุดยอดที่นี่
ต้องคิดถึงคนเดียวเลย
คนนี้เลยครับผม สวัสดีลุงลงด้วยครับ
ลุงลงสวัสดีครับลุงลงครับ
สวัสดีครับลุงลงเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ใช่ครับ
หมูหันที่นี่คนเยอะไหม
ก็ดีก็ดีครับ
ก็ดีนะ
ก็เยอะดีครับ
คนเข้ามาตลอดใช่ไหม
เข้ามาตลอด
ตลอดครับตลอดครับ
ยังใช่ไหมยังยังยัง
เข้าเข้ามาเรื่อย
ยังไม่หยุดนะลุง
ยังยังไม่หยุดอีกลุงเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับลุงขอบคุณไม่ใช่
คุย
โอ้สัมภาษณ์ตีใหญ่เมื่อกี้
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ครัวลุงรงค์
อ่า โพธารามก็ต้องนึกถึงลุงลง
โพธารามราชบุรีนึกถึงลุงรงค์มีอะไรที่นึกถึงคุณจตุรงค์ไหม
ไม่กินเผ็ด
ไม่กินเป็ดก็ไม่กินเป็ด
นึกถึงลุงลงเลยนะ
มีอามีพี่เขามีท่าเดินด้วยนะมีอามี
นี่ นี่ ดูบ่อยเหรอ
เก็บละเอียดเก็บละเอียดเก็บละเอียด
เก็บละเอียดเก็บละเอียด
ต้องจองนะหมูหันเลยป่ะ
หมูหัน
เราจะมาพิสูจน์ว่าวันนี้หมูหันซ้ายหรือหันขวา
ใช่เลยนะ
ถ้าถ้าหมูทำหน้าอย่างงี้ทำหน้าแบบตรงๆอย่างงี้ไม่ได้หมูต้องแบบ
ไม่ได้ ต้องหันซ้ายหันขวา
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าคุณลุงรงมีอะไรให้เรากินบ้าง
ใช่ครับ มายังไงเนี่ย
มาโมไซค์เด้โถไม่เห็นเหรอหมวกลอสซี่โถ
หรือของใครไม่รู้ของใครไม่รู้
หมวกลอสซี่โอเคครับผมขับมาหน้ามืดมาเลยเฮียกูเอ้ยอันนี้เราเจอตลกเด็กในตำนานเว้ยน้องเดลมกจก
น้องเดลครับผมน้องเดลใครอะน้องเดลไหน
บ้าบอ
น้องพีน้องพี
น้องพีน้องพีเมื่อก่อนดังมุกอะไรวะ
บางนางมุกเต้น
อ๋อทางเต้นทางเต้น
ท่านี้ทางเต้น
กลัวกลัวใคร
น้องตายค่ะครับ
โอ้โหหน้าตาน่ากลัวน้องทราย หน้าตาน่ากลัวมาก
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยทุกวันนี้กูโดนด่าก็พออยู่แล้วมือเสือกมาด่ากูซ้ำอีกไม่แล้วเขาบอกว่าเขาดู channel เราด้วย
<laughs> อย่าเล่นอย่าเล่น ได้โชว์ดูวิดีโอมีสาระทุกวิดีโอเลย
ทุกอันทุกอันสารเลวไง
กินเบียร์อย่างนี้อะไรอย่างนี้
ไม่แล้วดีๆมีไม่ดูมึงไปดูกินเบียร์โอ้บ้าบอข่อยพ่อเดี๋ยววันนี้จองข้างบนนี่พี่สักสี่โต๊ะห้าโต๊ะนะ
ได้เลยเดี๋ยวให้ทั้งเดี๋ยวให้ทั้งชั้นเลยเอาไปเลยถอดกลับบ้านไปเลย
ได้นะ ไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นตำรวจที่กูยกขึ้นรถเลยนะเนี่ยเจอมึงข้างนอกเนี่ยโอเค
ทำไม เมื่อวานก็เพิ่งต่อยลูกค้าไปแซวอย่างเงี้ย
เออเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวไปเลยดีกว่าไปไปแล้วมีหิวด้วยเดี๋ยวเจอกัน
แล้วพวก แล้วพวกเขา
ครับผมเชิญเลยครับผม
เดี๋ยวเจอกัน เจอกันต้องแม่ขอร้องเอาละครับผมคุณผู้ชม
ปวดปวดหัวตัวร้อน
<laughs> ยังยังไม่ได้เลยโอ้
ยาวยาว เอ้ยใครอยู่ปะเนี่ย
มีใครอยู่ข้างล่างไหมเนี่ย ล็อกตัวไว้วะอันนี้เรามาอยู่ข้างบนกันละ
ใช่ครับ
บรรยากาศดีมากรอบๆแม่งเป็นแบบเหมือนทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
เดี๋ยวเรามาดูว่าเมนูแนะนำเนี่ยคืออะไรหมูหันอันหนึ่งละแล้วก็
หมูหันยังไงหมูหันหมูหันยังอ๋อใช่
ไอ้นะ ครับผม กูก็ต้องเล่นให้มึงอ่ะ
<laughs>
<laughs> เอ้ยไม่สบายเหรอเนี่ย
ไม่สบาย
เป็นไรอ่ะ
แต่หายแล้ว
ขอสักล็อกหนึ่งขอสักล็อกหนึ่งแบบเกี่ยวกับการไม่สบาย
ไม่ ไม่สบายแต่ว่าเป็นนิดเดียวเป็นนิดเดียวเลย
ไม่สบายเป็นนิดเดียวเหรอเป็นไรมั่งวะเนี่ย
ปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้หอมผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระสับตับพิการทานอาหารไม่ย่อยเออโอ้โหเยอะจังวะ <laughs> แม่ก็เอาแค่ขึ้นชื่ออย่างเดียวไหม
เอาขึ้นชื่ออย่างเดียว
อ่า
หกอย่างแล้ววิธีการสั่งที่เนี่ยคือสุดยอดมากเราจะเขียนเมนูลงไป
ขยำ
ขยำ
แล้วก็ให้เขาเหรอ
เพื่อกลืนลงไปเลย <laughs> เขาจะต้องมาเคาะจอบตรงนี้ พอเขาจอบนี้ปุ๊บพอพนักงานลงมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็เรียบร้อยเราก็ปามแข็งใส่พนักงานบ้าบอ
อ่าหมูหันแป๊ะซา
หมูหัน ปลาสะ
แล้วก็
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาอ่าหมึกไข่เค็ม
ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะต้องแบบโทรหาลุงรงว่ะถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวโทรหาลุงรงเลยดีกว่าถ้างั้นก็ไม่รู้ว่าอะไรแนะนำบ้าง
มา ได้
ฮัลโหลครับลุงรงอะครับ
อุ้ย
ฮัลโหลลุงรง
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่จัด
ลุงรง เนี่ยผมมาเนี่ยดูเมนูแนะนำอยู่เนี่ยลุงรงครับผม
เฮ้ยคือสนิทกับลุงรงเลยเหรอ
ก็สนิทกันเลยไม่อยู่ไหนครับเนี่ย
โอ้โห โอ้โหถามด้วยอยู่ไหน
อยู่ลาดพร้าวอ๋อทำงานนะครับไม่ผมไม่อยู่เนี่ยมาดูเมนูแนะนำมันมีอะไรแนะนำไหม
นี่ถึงกับ
ลุงรงก็สั่งให้หมดไปเลยห้าหกอย่างมันได้หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ยลุงรง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลุงรง
ลุงรงนี่จตุรงค์ผลบูรณ์เหรอใครเนี่ย
จตุรงค์นะอ๋อเหรอสามเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับสามสามจตุรงค์น้ำสดเนี่ยจตุรงค์น้ำสดเนี่ยจตุรงค์น้ำสดเนี่ย
โอ้โห จตุอ๋อสามถุงเลยเหรอ
ใช่ ใช่สามถุงเลยครับหวานน้อยนะ
<laughs>
ขอหวานน้อยนะครับผมเอาประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารว่าจะเป็นยังไงสำหรับครัวลุงรงค์นะครับเราเราดูหมูหันด้วยเดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารไป
ครับ อ่า ได้ ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด
ไปนะ
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด
กูว่านะ
อ่าแนะนำเสื้อหน่อยแนะนำเสื้อให้เขาหน่อย
ไอ้นะ ไม่ใช่วันนี้เขามีเสื้อมาให้เราใส่ด้วย
อ๋อไม่ผมไม่ได้อะ
ไอ้นะ
ทำไมผมไม่ได้อะ
ก็ผมเท่อยู่คนเดียวอ่ะคุณไม่เท่เท่าผมอ่ะขอบคุณมากร้านอะไรนะ
อ๋อ โอเค กลัด
Grudge
ขึ้นลิงก์เขาสักนิดหน่อย
นี่ขอบคุณมากที่ฝากเสื้อสวยๆไว้ให้เราใส่นะครับผม
อ่า บอกลิงก์เขานิดนึงก่อน
นิดเดียวนิดเดียว ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊กดอทอ่าโอเคโอเค
แค่นี้เดียวแค่นี้แค่นี้แค่นี้ดีกว่า
มาแล้วครับผมกับอาหารทั้งหมด
อ่า
ที่เด็ดคืออยู่ที่จานนี้
โอ้โห
เป็นไงที่เด็ดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผมมะเขือเทศผมบอกเลยว่าฉ่ำ
ฉ่ำมาก
ฉ่ำจริงๆมะเขือเทศเขาฉ่ำ
ฉ่ำมาก มะเขือเทศคงเป็นอย่างรองแหละมั้งคงไม่ใช่อย่างหลักหรอกมั้งคงไม่ใช่เด็ดหรอกอ่า
ไอ้นะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือล้อกันเล่นล้อกันเล่น
หยอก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 
ล้อกันเล่นไอ้พวกไอ้เด็กพวกนี้ชอบตลก
หยอก หยอก
ผมบอกเลยว่าใหญ่สะบึ้ม
อุ้ยอะไรวะ
นี่เลยครับผมผักนะครับเนี่ย
อ๋อผักอันนี้ผักกาดแก้วเออ
ผักกาดแก้ว ก็ถือว่าแบบสดนะ
อ๋อยังเป็น
อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มหยอกหยอกน้ำจิ้มหยอกหยอกนี่หยอก
หยอกหยอกจิ้มน้ำจิ้มจิ้มจิ้มหยอกหยอก หยอกหยอกไปก่อน
ไอ้พวกนี้ชอบตลกแล้วคนก็มาด่ามึงขำว่าแบบกูว่ามึงกูว่ามึงเล่นเยอะไปว่ะอันนี้
ติดตลกเยอะ เออ มึงมึงเล่นซ้ำแล้วนะมึงเล่นซ้ำแล้ว
เออกูว่ามึงเล่นซ้ำไปแล้วอ่ะคุณจิงจุ้งนี่
<laughs> อ๋อหมู
มันคือหมูหมูสามเดือน
เศร้าไหมแบบเห็นหมูตายอะไรเงี้ย
จริงๆหมูอ่ะมันมีความฝันของมัน
นะ
มันอาจแบบเนี่ยโตมาหมูตัวนี้อยากเป็น beauty blogger แน่นอนเพราะว่าเขาได้รักษาเนี่ยดูแลผิวตาของเขาหมูที่นี่สดมากเพราะตาไม่ค้ำแน่นอน
นี่เพราะว่าเป็นตุเป็นตะเลยนะ
ไอ้นะเขาบอกว่าหนังกรอบมากดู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 ครับฉ่ำมาก
ฉีกมานะฉีก
ดูฮะ ดูฮะ
เบาหวานขึ้นเลยนะคุณกินไปกินนิ้วตัวเองดิ กินยันนิ้วเลยกินยัน
อือหือ
กินยันนิ้วเลย
อือหือ
แล้วกรี๊ดเลยนะแล้วกรี๊ดเลยนะ
อือหือ อือหือ
อย่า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 มาทางนี้ทิชชู่มีทิชชู่มี
เออ ตามสมคำล่ำลือหนังกรอบ
โอ้โหอร่อยสมคำร่ำลือ ใช่เหรอ
<laughs> ใช่
ใช่ไม่มีอะไรเหรอ
ใช่ครั้งแรกเหมือนกันที่กินหมูหันอะ
แล้วแบบว้าวเลยปะครั้งแรกก็รู้สึกว้าวเลยไหม
เฮ้ยก็รู้สึกโอเคนะ
เฮ้ยน้ำหนังเขาดีมากเลยอะ
เออคือหนังกรอบแบบกริบเลยอ่ะ
เออมันไม่ได้กรอบแบบเหนียวอะไรเงี้ยคือกรอบแบบดี
เออ ก็ก็ก็ใช่อ่ะดีนะดีนะดีนะเรามาลองไอ้นี่ดีกว่า
รีบลองเหอะปลาจะไหม้อยู่แล้ว
เออปลาปลาจะโดดออกจากหม้อแล้วเนี่ย <laughs> นี่ครับมาอยู่ที่นี่สุดยอดจริง
อันนี้อะไรนะเนี่ยอันนี้แนะนำผมหน่อยอันนี้อะไร
อะไรนะ อันไหนไหนคุณชี้ดิถั่วฝักยาวไง
เนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ดิแหมคุณก็เล่นไปนี่นี่อันนี้
อันไหนปลาช่อนแปะซะ ต้องลองชิมคุณ
รู้ได้ไงว่าเป็นปลาช่อน
ผมไม่จับมาเมื่อกี้ลองชิมนิดนึง
อาชีปลาช่อนแปะซะ
อืมผมว่ารสชาติเขาเป็นอย่างนี้เว้ยคนธรรมดา
อืม
สามารถแบบว่ากินได้แล้ว
รสชาติชาวบ้านเลยเนาะ
แล้วถูกปากมาก
อืม
เนื้อปลาช่อนนิดนึงอุยปลาช่อนตายังขยับอยู่เลยนะฮะเนี่ย
เฮ้ย
ดูเด้ตายังขยับอยู่เลยนะฮะ
จะเขี่ยไม่ขยับได้ไงอ่ะ
นิดนึงนิดนึงเฮ้ยที่นี่เขามีฟาร์มมีอะไรด้วยนี่มีที่พักด้วยนะแต่ว่าไม่รู้เปิดหรือยัง
ฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะ
ฟาร์มจริง
อ๋อฟาร์มเลี้ยง
เขามีฟาร์มไก่ฟาร์มไก่ชนเลยพวกนี้แล้วเขามีอีกฟาร์มด้วยนะ
เฮ้ยฟาร์มเลี้ยงสัตว์เหรอ
ฟาร์มรักไงมีคนเสมอพี่เบิร์ดรักทุกคน อืม
อร่อย
ร้อนอีกแล้วอ่ะเอาอีกแล้วข้าวมุกร้อนอีกแล้วนี่ครับคือเป็นเมนูเซอร์ไพรส์เรามากเพราะว่าเรา
ไม่ได้ ไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งแต่ว่า
<laughs> มาให้
นี่ขาหมูโพธารามแล้วเขาวงเล็บด้วยว่า
ก๊อปเยอรมัน
ก๊อปเยอรมันเคต้องลองชิมกันแหละ
ต้องลองหน่อยต้องลองหน่อยต้องลอง
ขาหมูโพธารามเป็นยังไงลองนิดนึง
ต้องลอง กูก็ตามอันนี้
กรอบจริง
ขาหมู
โอ้ยเฮียขิงเนี่ยโอ้โหลองมาทั้งกรอบเลยบ้าบอเอาขาหมูขาหมูขาหมู
ขาหมูเนี่ยลองขาหมูไม่รู้รสหรอกกินแค่นั้นอ่ะไม่รู้รสหรอก
แน่นอน ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อร่อยอยู่
อันนี้อะไร
อบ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 ้อบบักกังงำตาย
โอ ไก่
เออใช่เออใช่ช่างแม่งเลยไอสัตว์ <laughs> ลองดูกบกบกบโพธาราม
ว้าว
อืม
เฮ้ย
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมไม่ห้ามเลยเหรอ
เฮ้ยคือ ไอ้นี่ไม่เบรกด้วยนะ
เฮียคอจะพังอยู่แล้ว
อยากดูจะร้องถึงไหน
ทดสอบความสดอีกหนึ่งเมนูคุณ
อะไรเนี่ยอันเนี้ย
กุ้งแช่น้ำลาย
ไม่ปลาคุณ
<laughs> ลองเลยนะไม่ทุกคนทำเพลงแล้ว อืม
ไอ้น้ำนี่เขาแถมมากับปลาเหรอพี่อ้นอ๋อสั่งแยกเหรออ๋อให้ซดอ่าอ่าเขามาให้ซดโอ้โหแล้วร้อนด้วย
อ่า ไอ้เหี้ยเอ้ยวิถีเซน <laughs> อันนี้คือหนึ่งเมนูคุณอีกหนึ่งเมนูที่ทุกคนต้องมากินคือหมึกไข่เค็ม
<laughs> เดี๋ยว มือไข่เค็มมือไข่เค็ม
ครับผมก็ลองลองชิม
ลองดู
อืม อืม
อร่อย
อืม เอ้ยรสชาติดีนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ครับคุณผู้ชม
เรา บอกเลยว่าเกลี้ยง
เกลี้ยง
นะโมนะโม
มันเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอ
นะโม
อันนี้เขาเรียกว่าหมูหันอะไรอะ
หมูหันเก้ายอด
เก้ายอดเหรอ
หมูหันเก้ายอด
เหนียวมาเลยอะ
ส่วนเนื้อเนี่ยถ้าใครอยากจะกินต่อก็ให้เขาไป
ไปทอดไปทอด
เสียไปเสียได้ไปเสียเป็นไง
อ่า ไปเสีย
ไปเสียดูมาเยอะเชฟกระทะเหล็กราคาพันสี่
ครับ
ถือว่าก็ไม่ได้แพงเลยนะราคาเนี่ยก็เหมือนร้านทั่วไปเลยร้านอาหารทั่วไปเลยรสชาติก็ถือว่าถูกปากแบบคนอย่างเราเลยนะ
ทั่วไปใช่ ใช่
เฉียบ
กี่แจ๊บให้กี่แจ๊บกับร้านอาหารครัวลุงลงรง
ผมให้ผมให้สามแจ๊บโทรมาถามก่อนเพราะว่าบางทีก็เต็มเลยนะพูดถึง
ใช่ คนเต็ม
เด็กเสิร์ฟยืนกันโล่งเลย
<laughs>
<laughs> เอาก็ชงไปมานี้เองไม่ใช่ครัวลุงรงร้านอื่นข้างหน้า
ไม่ใช่ร้านครัวลุงลง อ๋อครัว ครัวลุงลงคนเยอะ
ยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยแล้วกันนะครับผม
ครัวลุงลง
ช่องกูเนี่ย
โอ้
<laughs> เหมือนเดิมครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ผมองคชาตแล้วก็คุณจิงจุ้งนะครับลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
ไลค์ จิงจุ้งครับ เอา